ดีครับ ผมอาจารย์กิตน้อยสปุงจากวิทยาลัยเทคนิคลำพูนครับ วันนี้เราเอาเครื่องผลิตยาหม่องสมุนไพรไทยมานำเสนอนะครับ ในงานวันนักประดิษฐ์นะครับ เครื่องของเราจะมีความสามารถก็คือสามารถเพิ่มการผลิตของชุมชนได้ โดยที่มานะครับเราก็มองว่าในกลุ่มชุมชนเนี่ย ที่เขาผลิตกันเนี่ยเขาใช้วิธีแบบดั้งเดิม ซึ่งจะเกิดปัญหาคือเกิดการสูญเสียในระหว่างการ ผลิตนะครับ เราก็เลยเข้าไป ดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับโดย
แบบดั้งเดิมเขาใช้ยังไง
แบบดั้งเดิมเขาใช้เตาอั้งโล่นะครับ แล้วก็ใช้ความร้อนผ่านนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการคนแบบดั้งเดิม ซึ่งทำให้เกิดการเมื่อยล้าการปวดนะครับ แล้วก็เกิดการสูญเสียในการบรรจุภัณฑ์ด้วยครับ เครื่องของเราก็จะดีกว่าเขาก็คือเราจะใช้เพียงคนคนเดียวนะครับในการทำนะครับ จะมีความสามารถคือเราเอาส่วนผสมเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใช้ความร้อนนะครับ โดยผ่านน้ำซึ่งจะเป็นส่วนที่รักษาคุณค่าทางสรรพคุณของตัวยาด้วย เราใช้มอเตอร์ในการหมุนการทำงานนะครับ เราก็บีบปิดแค่คำ ในการหมุนนะครับ ใช้เวลาก็ ยี่สิบ นาทีนะครับ ส่วนผสมก็จะเข้ากันได้ดีนะครับ หลังจากนั้น
ใช้ไฟใช้ไฟเหรอคะใช้ไฟฟ้า
อ่าของเราจะใช้ไฟครับ เพราะว่าเดิมเราใช้เตาโล่แล้วก็ต่อมาเขาใช้แก๊ส ซึ่งมันจะ ใช้ค่าใช้จ่ายมากกว่าใช้ไฟครับ ไฟเราใช้แค่ไม่เกิน ยี่สิบ บาทนะครับ ต่อ หนึ่ง วันนะครับ เมื่อครบแล้วกระบวนการครบเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ผลิตภัณฑ์ยาหม่องก่อนนะครับ ใช้ได้น้ำยาหม่องแล้ว ก็จะลำเลียงมาจากท่อนะครับ ในระบบท่อเราจะมีการควบคุมโดยการจ่ายนะครับ เราจะมีหัวจ่าย ซึ่งหัวจ่ายนั้นเราสามารถจ่ายทั้งแบบ อัตโนมัติ แล้วก็แบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ คือแบบแมนนวลโดยเราสามารถจะวางชิ้นงานนะครับ วางเข้าไปแล้วก็กดนะครับ นะครับ ก็จะจ่ายการทำงาน
ราคาเท่าไหร่คะเครื่องนี้
อ่าเครื่องนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ
สนใจติดต่อได้
ใคร สนใจติดต่อได้วิทยาลัยเทคนิคลำพูนนะครับ หรือเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ สอง เก้า เก้า ศูนย์ ครับที่